ในปัจจุบันครับเราอยู่ในยุค Digital Transformation ที่หลายบริษัทได้เก็บข้อมูลของลูกค้าไว้จำนวนมาก เพื่อที่จะนำไปวิเคราะห์ต่อยอดเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการทำงานของบริษัท แต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกบริษัทนั้นจะมีทรัพยากรในการทำ Data Analytics หรือว่าสร้าง AI เอง จึงมีความจำเป็นครับที่จะต้องส่งข้อมูลออกไปข้างนอก เพื่อไป process กับ Data Processor จุดนี้แหละครับที่ทำให้เกิดข้อจำกัดความกังวลปัญหามากมายครับ เนื่องจากว่ากฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล ไม่ว่าจะเป็น GDPR PDPA กำลัง emerge ขึ้นมาในสังคมในปัจจุบันครับ ซึ่งพวกเราได้เห็นโอกาสในปัญหาที่กำลังเกิดขึ้น จึงได้เกิดมาเป็น PERM AI 2.0 Ecosystem ซึ่งโซลูชันที่เราพัฒนามีพื้นฐานมาจากเทคโนโลยี Homomorphic Encryption ที่จะทำให้การประมวลผลข้อมูลนั้นทำได้บนข้อมูลที่ถูกเข้ารหัส หรือเรียกอีกอย่างว่าประมวลผลแบบไม่เห็นข้อมูลนั่นเองครับ เปรียบเสมือนกับเราใส่ข้อมูลลงไปใน black box ก่อนที่จะส่งไปประมวลผลทำให้ความเสี่ยงของข้อมูลนั้นหายไปครับ เนื่องจากว่า raw data ไม่เคยออกจากบริษัทแม้แต่ก้าวเดียวครับ ซึ่ง Product ของเราก็คือ Encrypted Data Management Tools สำหรับทั้งทางบริษัทและ Data Processor ที่จะใช้ในการเข้ารหัสข้อมูลถอดรหัสข้อมูล เป็น Key Management รับส่งข้อมูลหากันและกันครับ ในส่วนของ Library ที่จำเป็นเราก็จะ Open Source ให้กับ Data Processor ที่จะใช้ในการเขียนโมเดลสำหรับ Machine Learning ขึ้นมาทำให้ทุกขั้นตอนนั้นง่าย และสะดวกต่อการใช้งานมากที่สุดครับ เดี๋ยวเรามั่นใจว่าสิ่งนี้นะครับจะมา revolutionize วงการของ Data อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแน่นอนครับ ขอบคุณครับ